ยิ้มไม่หุบ ยิ้มทั้งวันครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับเมื่อวานเนี่ยวันเกิดลูกชายคนกลางของผมครับตอนที่ลิเวอร์พูลเตะพอดีเลยทุกคนครับ มันเป็นช่วงที่แบบว่าโอ้โห และจังหวะที่เป่าเค้กอยู่เนี่ยซาร่าเนี่ยตั้งยิงจุดโทษแล้วว่า Happy Birthday to you อ่ะทุกคนมันมีความสุขขนาดไหนเอาโอ้โหทีมที่เราเองรักเก็บพลิกเอาชนะ สามสอง ส่วนก็ Happy Birthday ปีที่เก้าของลูกผมโอ้ย สดชื่นครับแม้ว่าจะเสียครึ่งหนึ่งก็ตามนะแต่ว่ามันสดชื่นจริงๆทุกคนครับมันมีความสุขเนาะแล้วสู้นี้วันจันทร์ครับวันวันนัดตกค้างครับหรือว่า Monday Night คู่น่าสนใจวันนี้เนี่ยจัดสรรให้แล้วครับสองคู่แถมคู่ราคาแปลกหนึ่งคู่ครับจะเป็นคู่ไหนครับที่น่าสนใจครับเดี๋ยวพี่รอติดตามเลยส่วนเราทางคนอื่นครับที่อยากได้เพิ่มเติมที่มากกว่านี้เนี่ยพี่ลองเปิดใจครับตามเข้ามาในหมู่บ้านครับปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีทางเข้าอยู่ครับจิ้มเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเดี๋ยว จิ้มเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับหวานฉ่ำสดชื่นครับก่อนใครแน่นอนครับลิ้นพันกันชิบหายเลย <laughs> วันนี้ตัวแรกครับดูจากโมเมนตัมครับดูจากความได้เปรียบครับประกอบกับเรื่องของวันนี้ เกมเยือนของเวสต์แฮมเนี่ยผมมองว่าโหเอาชนะทีมยากครับ ห้าเกมเยือนแล้วเนี่ยที่เวสต์แฮมเนี่ยยังไม่ชนะใครครับทุกคนครับ ประกอบกับเรื่องของขุมพลังตัวผู้เล่นเนี่ยที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับวันนี้นิวได้เปรียบชัดเจนมากๆจริงๆครับสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่านิวเนี่ย จะเปิดบ้านครับเบียดคว้าชัยอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งประตูไปลุ้นเป็นสองกันแล้วกันครับแต่คู่นี้เนี่ยผมนั่งดูมาตลอดทั้งอาทิตย์แล้ว คู่นี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับคู่ลิเวอร์พูล เรื่องของราคาสูงต่ำนะครับ แล้วก็จะคล้ายเรื่องของแอสตันวิลล่าด้วยคล้ายๆกับทางด้านของซิตี้ด้วยครับที่ยิงสูงทุกเกมเลย วันนี้แม้ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ย นิวคาสเซิลเนี่ยมึงเปิดแพงไปหรือเปล่าครับ แต่ว่าผลงานล่าสุดของนิวเนี่ยชนะมาสามเกมติดแล้วนะ วันนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วยครับประกอบกับเรทตั้งต้นเนี่ยมันตั้งที่ครึ่งควบนะตอนนี้ไหลลูกปอแล้วทุกคนมันสวยมากๆจริงๆนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเป็นกลางๆเนี่ยแล้วเชียร์บอลอย่างสนุกเนี่ยผมคิดว่ามองบนสวยมากครับทุกคนครับคู่นี้เนี่ยผมเชียร์เป็นหน้าของนิวคาสเซิลและก็มองบนครับทุกคนครับแล้วส่วนอีกคู่นึงเนี่ยวันนี้ แฮนดิแคปปรับลงครับอีกอย่างเนี่ยคู่นี้ เรื่องของสไตล์การเล่นเนี่ยคล้ายๆกันด้วยครับเอมโปลีเปิดบ้านเจออูดิเนเซ่ครับคิดว่าสถิติช่วงหลังที่พบกันมาตลอดสี่เกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยคู่นี้เนี่ยไม่เคยยิงกันสองเกินสองประตูเลยคู่นี้เนี่ยอันดับแรกคือกลางๆเนี่ยครับมองล่างครับ แล้วก็ถ้าเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ยผมมองว่าอูดิเนเซ่ชุดนี้เนี่ย เล่นดีกว่าหน่อยๆครับทุกคนครับมีโอกาสครับแล้วก็ประกอบกับเรื่องของ แฮนดิแคปเนี่ยราคาเสมอเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันอยู่ทางด้านเอมโปลีนะแต่ณปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันย้ายมาอยู่ทางด้านของอูดิเนเซ่แล้วด้วยครับ วันนี้คู่ที่สองครับผมเชื่อว่าอูดิเนเซ่ครับจะบุกมาไม่แพ้อย่างน้อยแนะนำว่าให้ลองปอแล้วก็มุดกำไข่ตัวเองครับและส่วนคู่ท้ายที่บอกว่าราคาแปลกครับ วันนี้เนี่ยกลับเป็นแทบซอนสปอร์ครับทุกคนครับ แทบซอนเนี่ยผลงานล่าสุดเนี่ย ไม่ชนะใครมาสามเกมติดกับแพ้รวดด้วยทุกคนครับ วันนี้เจอทีมท้ายตารางอย่างอาดาน่าครับ เรทตั้งต้นวันนี้ไม่เคยเปิดขึ้นเลยครับ ปกติคู่นี้เนี่ยถ้าแท็บซอนเล่นในบ้านเนี่ยปกติเปิดแค่ครึ่งลูก สูงสุดคือครึ่งควบครับแต่ว่าวันนี้ดอกแรกเลยครับเปิดมาลูกหนึ่งไหลขึ้นลูกปอแล้วทุกคนครับสุดท้ายเนี่ยอะไรมันแปลกของแปลกมันคือของดีครับผมเชื่อว่าวันนี้แท็บซอนครับการันตีให้พี่แน่ๆครับหนึ่งอย่างน้อยๆหนึ่งประตูไปต่อลูกหนึ่งฮะแล้วก็ถ้ามันลุ้นลูกสองเนี่ยผมว่าคิดว่าไม่ได้ยากครับไม่ใช่เกมที่ยากเลยครับสรุปเลยกันครับวันนี้เนี่ยสามคู่คัดสรรให้แล้วเหมือนเดิมครับคู่แรกเนี่ยไปนิโคเซนครับแล้วก็มองบนไปด้วยครับ ส่วนคู่ที่สองเนี่ยไปในด้านวีเซ่ครับแล้วก็มองล่างครับและส่วนคู่ท้ายครับวันนี้ต่อแท็บซอน ทั้งใจครับสามคู่นี้แยกได้ทุกตัวไม่ต้องรอครับชอบตามมาเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ